โอเคก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Roblox map Only Up Block ใช่ Only Up Block ไอ Only Up ไอ Only Up เอ้ยใช่ปะวะไอ Only Up เนี่ยมันเป็นเกมเกมหนึ่งนะที่หัวร้อนมาก ซึ่งผมก็เล่นไม่ได้หรอก แต่ว่าเราจะมาเล่นใน Roblox แทนเป็น Only Up แบบเวอร์ชันฟรี ฟรีโคตรเลยฟรีว่าฟรีแบบฟรีโคตรโอเค แบบนี้ผมเคยเล่นแล้วนะ แล้วก็เวลาวิ่งเราก็ตัวละครจะ moonwalk แบบนี้นะ ส่วนถ้าเราเดิน ถ้าเรากดเดินก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราเดินกระโดด มันก็จะเนี่ยปีนได้ด้วย นี่เหมือน Only Up แต่ว่าไม่มี slow แล้วก็สามารถตีลังกาพุ่งได้ด้วย โอเค เริ่มโอเค ตรงนี้มีทางลัดนะ นะฮะว้าอุ้ย โอ้ยฮึบฮึบ yes เออปะวะ ผมไม่รู้ ผมลืม ชัวโอเค เออเออเออโอเค อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เออฮึบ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  Oh my god ซึ่งไอตอนที่ผมมาไอตรงนี้คือครั้งแรกนะ ผมไปทางนี้นะจะไปทางนี้ปุ๊บอะมันเป็นทางหลอกเว้ย มันเป็นทางหลอก โอ้โห เราต้องไปทางนี้ นี่ต้องไปทางนี้ เราเชื่อว่า ไอ้ตรงนั้นอะเห็นไม้นะอันนั้นปะไม้นั่นแหละเออ ไม้นั่นแหละ hitbox โคตรแบบ hitbox โคตรโคตรเล็กอะอุ้ยเกือบ อุ้ยเกือบ อุ้ยเกือบ โอ้ my ไอชนะชน ต้องเล่นใหม่เลย speedrun โรอาจุนซี เออร้องไงวะ อาฟีเดโบเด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 โย โย โอเค ไอตรง ผมไปถึงไอตรงไหนวะ รู้ปะ อ้อตรงโครงกระดูก ตรงโครงกระดูกข้างบนนู่นเลยเกือบตายอัตโนมืออะไรวะเมื่อกี้ ตอนนี้เราพูดคิดก่อนนะว่ามันถูก หรือ <gasps> มาถึงตึกแล้ว ให้ดูซิว่าเอิมไฮ โอเค เรามาถึงดวงจันทร์ แล้วก็เครื่องบินอะไรก็ไม่รู้ โอ้ว้าว เสียว เสียวมาก เอ้ย เสียว โอเค นี่ตรงนี้แหละ ผมถึงตรงไอโครงกระดูก โครงกระดูกบินไปปุ๊บก็จะเห็นโครงกระดูก แบบนี้ มา No!